สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้มีคำถามนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับคำถามหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ถ้าบูทนะครับถ้าบูทปีกนกนะ ย้ำว่าบูทปีกนกบนนะครับนะมันสึกมากเนี่ยมันสึกหรือมันคลอนแล้วเนี่ยยังพอฝืนขับได้ไหมนะครับ ไปฟังคำตอบ นะครับ เราต้องเข้าใจการทำงานก่อนนะครับ บูชปีกนกบนเนี่ย บางรุ่นก็มีบางรุ่นก็ไม่มีนะครับนะบางรุ่นก็เป็นตัวเดียวเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดมีนะครับนะแล้วมันหลวมมันสึกนะ ข้อดีของมันก็คือว่ามันทำงานแบบ ใช้น็อตร้อย นะครับใช้น็อตร้อยเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลามันสึกเวลามันหลวมนะครับนะมันก็ยังพอจะฝืนขับได้ นะครับต้องเรียกว่าฝืนนะครับนะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าพอขับแล้วเนี่ยรถมันจะดิ้นอาการคือดิ้นนะครับดิ้นดุกดิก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 ทำให้ control รถยากมาก นะครับนะขับค่อนข้างยากเลยล่ะครับนะแต่ถ้าฝืนขับ ขับไปอูขับไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พอจะได้นะครับนะก็คือว่าอยู่ดีๆมันไม่สึกทันทีหรอกครับนะมันจะต้องแสดงอาการมาแล้วนะครับนะวิธีตรวจเช็คง่ายๆเลยก็คือขึ้นแม่แรงแล้วโยก นะครับถ้าโยกก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับ แสดงว่าไปแล้วนะครับ แตกต่างจากปีกนกล่างเนี่ยมันจะหิ้ว ตัวล้ออยู่เห็นไหมครับนะถ้าเกิดว่ามันเสียหรือมันสึกนะครับ ค่อนข้างจะอันตรายเลยครับ เนื่องจากว่ามีโอกาสทำให้ล้อหลุดได้ นะครับ พอล้อหลุดปั๊บเนี่ยมันก็เสี่ยงกับเรานะยิ่งขับเร็วๆด้วยแล้วยิ่งมีอันตรายมากเลยนะครับนะกับอาการล้อหลุด เพราะฉะนั้นสรุปว่านะครับนะถ้าปีกนกบนนะครับ ตัวหิ้วปีกนกนะครับนี่นะ ถ้าตัวนี้เนี่ย หลวมหรือสึกอะไรที่มีน็อตร้อยอยู่นะครับ ถ้ามันสึกแล้วไม่เป็นไร นะยังพอฝืนได้นะครับ ฝืนในที่นี้นี่คือฝืนไปอู่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ปีกนกที่เป็นหิ้วนะครับนะค่อนข้างสึกแล้วเนี่ยอันตรายครับ อย่าฝืนขับนะก็ขึ้นรถสไลด์ได้ก็ขึ้นรถสไลด์นะครับ ถ้าไม่ขึ้นสไลด์ก็ ไปช้าๆที่สุดนะครับ ไปให้ช้าๆเลยนะครับนะจะ โอกาสประสบอุบัติเหตุก็จะน้อยลง ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะหวังว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับนะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับนะบางชิ้นบางตำแหน่งนะครับ บางจุดเนี่ยมัน หมดอายุแล้ว แต่ก็ยังพอจะก้มแก้มนะครับ ต้องเรียกว่าก้มแก้มฝืนใช้ได้นะครับนะแต่ว่าก็แลกมาด้วยข้อเสียนานาประการนะครับ เช่นขับยากขับ แล้วมันแกว่งหรืออะไรเงี้ยนะครับนะ ก็ฝึกเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวจะเสียน้อยเสียยากครับนะเสียมากเสียง่ายนะมันเป็นลามไปจุดอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ